ไหนหนู อันนี้ 5 บาท
นี่ล่ะ
เอากี่ชิ้น เอาใส่ในถุงก็ได้ลูก
ข้าวหนึ่ง 5 บาท
ถ้วยโฟมเลยนะ เออ นั่นล่ะ บ่ได้เอาออกไปตั้งพุ้น
ยายแขกสิกินอยู่นี่บ่
แขกบ่อยู่ มันไปไส มันเมือบ้าน
ฮ้อน ฮ้อน ต้มแซ่บหนู
30 บาท
เอาเลย 30 บาท ต้มแซ่บ
ไก่จะบาท
ข้าวไหม เอาข้าวสวย
เป็นตำซั่วนะ เออ เอาเผ็ดไหม
40 บาท
เผ็ดนะ
น้องมันจะบาท
40
60 เดี๋ยวนะ ยายแขกจะเอาหยังก่อน
ข้าวเหนียวสอง
ဒီမှာလေ အတောင် အသားများနေပြီ။
အသားများရတာမရှိဘူးလေ။
အော် နေရာ
ဟိုဆိုတော့ ဒီကောင်လေး
5 บาท เอาเท่าไหร่ เอาคู่นี้ก่อน
เอากินได้ ไม่ใช่
ของเจ้า 55
น้ำปะ
60 อันนี้ 50 บาท บ่ เดี๋ยว เดี๋ยว แม่น อันนี้ 55 แล้ว 60 65 บาท
เอาน้ำจิ้มสองสามไปเลย
ก็ยังไม่หมดแล้วเลย
คิวเดียว คิวเดียว เอาหยัง ว่าทำไมไม่โทรล่ะคะ เออ ทำไมอ่ะ ทำไมยังโทรไม่ได้อ่ะ
ข้าวไหมหนู
ตำหยังแน่
ဘာယူမလဲ ဒုက္ခ
เดี๋ยวยังเท
เออ
55
แก้วน้ำออก
เอาเลย 60 60 ใหญ่ๆ เลย 60 อันใหญ่ๆ เออ อันใหญ่ๆ เอาเลย นี่
เอาน้ำพริกห่อหนึ่ง แล้วก็เอาข้าวเหนียวสี่ห่อ
ข้าวเหนียวสี่ห่อนะ แป๊บนึงนะคะ
ต่อเนี่ยเป็นอัปโปเลยเนาะ
เก้าอี้มีบ่เอาออกไปให้เพิ่นนั่งถ่ายอยู่พุ้น
70 80 90 บาทเนาะ 90
ฮะ ปลาทูยังอยู่ เอาปลาเมื่อละบ่ อุ๊ย ปลาทูขายดี เอาถุงบ่ดอก
เอาเป็นตัวเป็นๆ ก็ได้ตัวนึง
60
เป็นตัวเป็นๆ
อันนี้ 50
สีเพชร
กำลังวุ่นอยู่ตอนนี้
แกงส้ม
เดี๋ยว เจ้าไปถ่าทีหลัง
หมูพอดีเนาะ
อันนี้ 70 อันนี้ 50 อันนี้ 60
นี่เอา 60 เอาให้นางนะ
ต้อง 55
มาม่า
เอาใหม่ เอาใหม่หนึ่งก่อน นี่ป่ะ เอ๊ะ นี่ป่ะ
เอาอีกแล้วตัวนึง เออ ประตูมันจ่ายเงินเหรอ
70 แล้วนะ
พริกแกงหลายเผ็ด พริกหวาน เติมน้ำเข้าไป
16 หรือ 17 เนี่ย
เอาหญิงเอาผู้นี้
คนนี้อันเนี้ยเพิ่นน่ะ
นี่ละ นี่ละ เอาคนเอาหยังนี่ เอาผู้นี้ก่อน หมู่นั่นแค่เฝ้านั่น เขาทีหลังเนาะ
เพิ่นนี่กำลังสิหั่นให้เพิ่นอยู่
อันผู้ใด
นี่ สองผัวเมียเพิ่นนี่
เออ เออ
อันนี้ก็สองผัวเมียมา
เออ
บอกลิ้นนั่นน่ะจ้ะ
ไก่ผู้ใดล่ะ
ไก่อีนางนั่น ไก่เด็กน้อยผู้หญิงสวย
เอาปลา
เปรี้ยวบ่ บ่เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวนัวใช่ไหม
เจ๊ว่ากินของบ่ได้เป็นหยังล่ะเจ๊บ่มีเงิน
เนี่ย เอานำเพิ่นนี่ เนี่ย มาไล่
โอ้โห หยังแน่
นั่น นั่น ตำซั่ว เราก็อีหยังหนู
ลิ้น ลิ้น
ลิ้น 70 ตำซั่ว
ลิ้น
40
เดี๋ยวเด้อ ลิ้น 70 ตำซั่ว 40
เขาเอาบ่
เอาเขาบ่ล่ะ
ถามเพิ่นให้เรียบร้อย
110 บาท
เนี่ยเอาน้ำจิ้มให้เพิ่นสองอัน 110 บาทป่ะ
110 บาท แม่น เอาหนู
นั่นปลาดุกต้น
ปลาดุกต้น เอาเขาบ่ต้น
อันหนู
เอาสองห่อ
ข้าวเหนียวข้าวสวย
ข้าวเหนียวข้าวสวยรายงาน
รายงานด่วน
ข้าวเหนียวสองห่อ
มีฮอดกล้องบัดนี้
มีเหรอ
70
กล้องวงจรก็มี กล้องบ่จรก็มี
70 บาทละ
ก็ตำหยัง ตำปลา ตำปลา เดี๋ยวน้ำจิ้มให้เจ้าไป เอาก็ได้ป่ะ 60 บวก 50 บวก มีหยังอีก มีสองอย่างนี่ป่ะ 100